สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงดวงรายสัปดาห์ ราศีที่พี่หมอจะมาเปิดไพ่รายสัปดาห์นะ ก็คือราศีพฤษภนั่นเองจ้า มาดูกันว่าชาวพฤษภจะเป็นยังไงบ้างสัปดาห์นี้นะ ดูได้ทั้งแบบไทยสากลลัคนา เอาที่ตรงกับเรื่องราวของเราเป็นหลักนะคะ มามามาดูกัน ถ้าไม่ตรงต้องขยับไปดูราศีข้างๆนะ อืม ชาวพฤษภจ้า สัปดาห์นี้เจอเรื่องอะไร อ่ะ สัปดาห์นี้ชาวพฤษภจ๋าได้ไพ่คิงเหรียญ คิงเหรียญเนี่ยต้องพูดว่ามันเป็นเรื่องของ ความนิ่งๆ แต่ในความนิ่งๆนี้เดี๋ยวจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างขึ้น เพราะว่าเราได้ไพ่ The Sun ได้ไพ่ Wheel of Fortune ได้ไพ่ Queen ถ้วย พี่หมอรู้สึกว่าชาวพฤษภหลายๆคนนะคะ ที่รอเรื่องคำตอบอยู่ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เรื่องงาน การเรียน ความรักหรืออะไรต่างๆนานาที่รอคอยคำตอบอยู่ มันจะได้รับในสัปดาห์นี้ค่ะ และอาจจะมาค่อนข้างปุบปับกระทันหัน เราอาจจะไม่ได้ตั้งตัวเลยแหละ แต่ที่แน่ๆ พี่หมอว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับข่าวดี เออ จะได้รับข่าวดี อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเป็นข่าวร้าย หรือว่าอาจจะได้หลังสัปดาห์นี้อะไรแบบนี้ค่ะ อืม แต่รวมๆพี่หมอว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีของชาวพฤษภนะ จะมีข่าวดีเข้ามานะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของตัวเลือกเข้ามาให้เลือกมากกว่าหนึ่งก็ได้นะ เฮ้ย คือมันเลิศนะ เอาจริงๆ มันเป็นอะไรที่แบบ เราดูไม่ค่อยมีความ มีความเดือดร้อนเท่ากับสองราศีที่พี่หมอเพิ่ง เพิ่งเปิดไพ่ไป เราดูแบบ เฮ้ย มีเรื่องใหม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็โอเค เราจัดการได้ ข่าวดีที่รอคอยก็จะได้รับ เรื่องราวข่าวสารรอการติดต่อจากใครอยู่ก็จะได้รับอะไรแบบเนี้ย เอ่อ ไพ่ ราชาเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของชาวธาตุดิน ดังนั้นราศีที่จะมีอิทธิพลกับเรามากๆเลยนะ ในเดือน ไม่ดิ ในสัปดาห์นี้ เออ เพราะค่ะ คือแบบเปิดดวงรายเดือนมาตลอด เปิดดวงรายสัปดาห์ก็จะมีลืมคำบ้าง อ่ะ ดวงรายสัปดาห์นะคะ ก็คือ ราศีที่จะมีอิทธิพลกับเรามากๆในสัปดาห์นี้นะ ก็คือราศีธาตุดิน อืม ราศีธาตุดินด้วยกันเองค่ะ ก็คือพฤษภกันย์มังกรนะจ๊ะ อ่ะ มาดูว่าไพ่เสียงในใจอยากจะบอกอะไร อืม อืม โอเค อ่ะ พี่หมอมองว่า คือด้วยความไพ่เสียงในใจมันคือไพ่เรื่องความรัก แต่ว่าถ้าเรามาโยงในเรื่องของการงานนะ ไพ่เรื่อง moving อ่ะ พี่หมอว่าข่าวดีหลายๆคนอาจจะเป็นเรื่องของการย้ายถิ่นฐานที่อยู่ก็ได้ค่ะ บางคนรอผลวีซ่าไหมก็จะได้รับอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนซื้อบ้านก็จะได้ได้รับคำตอบที่ดีค่ะ ในสัปดาห์นี้อาจจะได้ย้ายอะไรอย่างเงี้ย เลิกขึ้นบ้านใหม่เนาะ บางคนออกรถใหม่ คือมันเป็นเรื่องของอะไรใหม่ๆที่เข้ามาค่ะ และคิดว่าน่าจะเป็นข่าวดี แล้วก็คงมีผลกับการ การเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตของชาวราศีพฤษภไปเลยนะ ไม่มากก็น้อย อ่ะไพ่ขึ้นเรื่องความมั่นคงค่ะอ่ะอย่างที่บอกเนาะบางคนมีเรื่องของข่าวดีเข้ามา ข่าวดีเข้ามา ความมั่นคงก็จะมาตามเนาะ และต่อไปค่ะคือไซเคิลไพ่อาจจะอยากเตือนค่ะว่าชีวิตคนเรามีขึ้นก็ต้องมีลง สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดี ดังนั้นกอบโกยและตักตวงเวลาที่ดีเอาไว้ เพราะสัปดาห์หน้าเราไม่รู้ว่ามันจะดีแบบนี้ หรือจะดีขึ้น หรือจะแย่ลง หรือยังไง ดังนั้นกอบโกยช่วงเวลาดีๆ อย่างนี้เอาไว้นะคะ เข้าใจไหมชาวราศีพฤษภ แล้วก็สัปดาห์หน้าเราก็ค่อยมาดูกันว่าแบบ เออ จะยังดีต่อเนื่องหรือจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะมันจบไปแล้วนะจ๊ะสำหรับชาวราศีพฤษภจ้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพี่หมอด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่จ้า